รมช.เกษตรนำทีมหน่วยงานในสังกัด เร่งช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกร ผู้ประสบภัยหลังน้ำลด พร้อมแจง7โครงการ สร้างรายได้ลดรายจ่าย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรและท่านผู้ชมชาวไทยทั้งประเทศ พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร พบกันคลิปนี้กระผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน นายประพัฒน์ โพสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมชี้แจง มาตรการแนวทางในการช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำลด และมาตรการภายใต้โครงการ ลดรายจ่ายสร้างรายได้สำหรับเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง 2563/2564 ซึ่งมีผู้บริหารหน่วยงานในสังกัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องร่วมชี้แจง อาทิ กรมปศุสัตว์ กรมการค้าข้าว กรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมชลประทาน เป็นต้น โดยมีเกษตรกรจากหลายอำเภอที่ประสบภัยเข้าร่วมรับฟัง 1,000 คน ณ โรงแป้งมันสำปะหลัง เอี่ยมธงชัย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ในการนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ ณ อ่างเก็บน้ำลำเชียงสา อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตลอดจนให้กำลังใจแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย นายประพัฒน์กล่าวว่า จากสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่พืชผลเกษตร ปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์อยู่ 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา อุบลราชธานี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ข้อมูลวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ขณะนี้ได้รับรายงานว่าจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่เกษตร คาดว่าเสียหาย 198,365 ไร่ 23 อำเภอ 146 ตำบล 1,095 หมู่บ้าน เกษตรกร 48,737 ราย โดยเบื้องต้นการช่วยเหลือ เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง มีหลักเกณฑ์ในการให้ความช่วยเหลือ คือจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไว้ก่อนเกิดภัย จะช่วยเหลือเกษตรกร ตามจำนวนพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจริง ทั้งนี้ไม่เกิน 30 ไร่ อัตราช่วยเหลือด้านพืช แบ่งเป็นข้าวไร่ละ 1,113 บาท พืชไร่อัตราไร่ละ 1,148 บาท พืชสวนและอื่นๆอัตราไร่ละ 1,690 บาท นอกจากนี้นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดทำโครงการเสริมรายได้ลดรายจ่าย ให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง ปี 2563/64 จำนวน 7 โครงการนะครับ โดยเตรียมเสนอครม.พิจารณาดังนี้นะครับ 1. โครงการส่งเสริม ปลูกพืชใช้น้ำน้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเขียว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับสนับสนุน เงินให้เกษตรกรไร่ละ 1,500 บาทต่อไร่ รายละไม่เกิน 10 ไร่นะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 3.5 กก.ต่อไร่ ปัจจัยการผลิต 870 บาทต่อไร่ ถั่วเขียว สนับสนุน 1,200 บาทต่อไร่นะครับ ไม่เกิน 10 ไร่ เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว 5 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และปัจจัยการผลิต 1,000 บาทต่อไร่ 2. โครงการพัฒนาเสริมทางเลือก อาชีพด้านประมงบ่อดินนะครับ ปลาดุกปลาตะเพียนขาว สนับสนุนพันธุ์ปลาดุก 3,000 ตัว อาหารสัตว์น้ำสำเร็จรูป 60 กิโลกรัม 3 กระสอบนะครับ สนับสนุนพันธุ์ปลาตะเพียนขาว 5,000 ตัว อาหารสัตว์น้ำนำร่อง 120 กิโลกรัม 3 กระสอบ 3. โครงการเพิ่มผลผลิต กุ้งก้ามกราม ในแหล่งน้ำชุมชน จำนวน 200,000 ตัวต่อแห่ง ค่าอาหารสัตว์น้ำเสริมสำเร็จรูป 200 กิโลกรัม 10 กระสอบ และจัดเตรียมพื้นที่สำหรับปล่อยและจะทำแหล่งอาศัยนะครับ 4. โครงการ ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ปีก ในฤดูกาลแล้งปี 2564 สนับสนุนพันธุ์สัตว์ปีกรายละ 5,000 บาท ได้แก่ไก่พื้นเมือง เป็ดไข่ เป็ดเทศ ไก่ไข่ ไก่ชน และไก่เนื้อ และ 5. โครงการปลูกพืชอาหารสัตว์ สนับสนุนนะครับ อุดหนุนให้เกษตรกรจัดหาปัจจัยการผลิต และวัสดุเพื่อปรับปรุงแปลงพืชอาหารสัตว์ ในอัตรา 3,000 บาทต่อไร่ รายละไม่เกิน 5 ไร่ หรือรายละ 15,000 บาทนะครับ 6. โครงการสร้างรายได้และพัฒนา อาชีพด้านการเกษตร โดยสนับสนุนปั๊มน้ำ โรงเรือน ปัจจัยการผลิต และอุปกรณ์ตลาด รวมทั้งเงินกู้ อัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ และ 7. โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยให้เกษตรกร รวมกลุ่มเพื่อให้ความรู้แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรแก่เกษตรกร และสนับสนุนนะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป กระบวนการผลิต คุณภาพมาตรฐานและบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งส่งเสริมการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความห่วงใย อย่างยิ่งต่อเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย จึงมอบหมายให้กระทรวงเกษตรเร่งเข้ามาดูแลช่วยเหลือ และส่งเสริมเพื่อให้เกษตรกร ได้มีอาชีพรายได้หลังน้ำลดนะครับ โดยวันนี้ทุกฝ่ายได้ร่วมกันแก้ปัญหา และได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้เร่งสำรวจข้อมูล พื้นที่เกษตรที่ได้รับผลกระทบ และเกิดความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วม เชื่อว่านะครับ ภายในเดือนธันวาคม จะสามารถจ่ายเงินชดเชยให้แก่เกษตรกรได้ นายประพัฒน์กล่าวนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี และทันทีที่มีข่าวสารใหม่ๆ กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย จะรีบนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ